เกือบโดนเปิดนะ ไอคนที่ผอมๆใส่เสื้อสีขาวนะเป็นนักร้องเหรอ อ่า เกือบโดนเปิดนะ เขาบอกว่าพูดไม่รู้เรื่อง อ่า
ครับพี่ผมเล่นคอนเสิร์ตให้พี่ไปแล้วเกินเพลง
พี่เล่นให้ผมตะกี้พี่บอกว่าเล่นฟรี เล่นให้
ก็ใช่ไงครับพี่ผมเล่นคอนเสิร์ตงานโยนเวทีนั้นโดยไม่ได้ตังค์อะไรเลยผมเล่นไปแล้วสิบเอ็ดเพลงครับพี่
เดี๋ยวก็ก็ก็เท่าที่ฟัง
ผมแค่ขอของคืน
วันนี้มันคุยไม่รู้เรื่องพี่แม่งปากแซบด้วยผมยอมมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ว่ากันไปตามขั้นตอนกฎหมายนะว่ากันไปตามขั้นตอนไม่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 
ตลอดแล้ว
ขอก็ขอ
ใช่ครับมันไม่เกี่ยวกันพี่ผมไม่อยาก มันมันมีเรื่องใน
พี่คุยกับผมเลย
ผมคุยแล้วพี่ให้ผมรู้ว่า
พี่ของเนี่ยผมไม่ได้ยึดนะผมไม่ได้เอาแต่แต่ความต้องการผมเนี่ย
อืม
พี่อิวจะรับผิดชอบผมยังไงในเมื่อตอนสองทุ่มครึ่งเนี่ยพี่ขึ้นไป เอ่อ
ผมไม่ได้เอ่ยชื่อพี่พี่
ไม่ใช่นั่งนั่งครับ
ไม่พี่
ผมจะมานั่งใกล้
พี่ครับอันนั้นเดี๋ยวมันเป็นเดี๋ยว
อ่าผมผมผมขอโทษผมนั่งแล้วผมนั่งแล้ว
ต้อง เพราะว่าโอเคถ้าพี่คิดว่าผมผมพูดถึงพี่แต่ว่าเมื่อกี้มันมีที่พี่
ๆค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน
อันนี้อันนี้ใครครับ
เอ่ยถึง
ไม่รู้ เรื่องอะไร แจ้งว่า
พี่ขอแป๊บหนึ่งได้พี่ขอแป๊บเดียว
นี่กำลังคุยกันอยู่
มันมี มันมีพี่
เดี๋ยว
พี่พูด
เดี๋ยวนะพัง
พี่ขอแป๊บเดียวขอโทษครับขอแป๊บเดียวพี่
ตรงๆนะ ผมขอพูดกับพี่ส่วนตัวสักห้านาทีได้ไหมครับพี่
อืม
พี่ตอนเนี้ยไม่ได้มีอะไรยืดเยื้อผมแค่ว่าพี่จะรับผิดชอบผมยังไง
พี่ครับพี่ฟังก่อนนะเมื่อกี้อ่ะพี่ปิ่นประมาทผมบนเวทีอ่ะเอ่ยชื่อคราวนี้ถ้าพี่บอกว่าพี่จะรับผิดให้ผมรับผิดชอบพี่เนี่ยคือเดี๋ยวเราต้องคุยกันยาวเพราะยังไงเนี่ย
อืม
ถ้าพี่หมิ่นประมาทผมแล้วบนเวทีเนี่ยอย่างเช่นการแคปแชทเนี่ยไปโพสต์ต่อให้เป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงช่างมันเป็นของสาธารณะพี่ไม่สามารถไปโชว์บนนั้นได้แล้วก็สองการเอ่ยชื่อผม
และตะกี้เนี่ยคนสองสามพันอ่ะ
เอ่ยชื่อผม
พี่ด่าผู้จัด
พี่เอ่ยชื่อผมไม่ได้ครับพี่มันหมิ่นประมาท
พี่ฟ้องเลย
แล้วเดี๋ยวตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนั้นเราค่อยไปคุยกันนะครับพี่แต่ว่าตอนนี้พี่ต้องคืนของผมก่อนเพราะผมเล่นไปแล้วครับพี่ผมเล่นคอนเสิร์ตให้พี่ไปแล้วเกินเพลง
อิวสลิกเนี่ย F ผมเอฟซีเลย พี่เล่นให้ผมตะกี้พี่บอกว่าเล่นฟรี เล่นให้
ก็ใช่ไงครับพี่ผมเล่นคอนเสิร์ตงานโยนเวทีนั้นโดยไม่ได้ตังค์อะไรเลยผมเล่นไปแล้วสิบเอ็ดเพลงครับพี่
เดี๋ยวก็ก็ก็เท่าที่ฟังเท่าที่ฟังทางนี้เขาอยากจะให้ทางนี้รับผิดชอบความเสียหาย
ผมแค่ขอของคืนครับ ซึ่งอันนั้นมันเป็นแท่งแต่ว่า
ก็คือเรื่องเรื่อง
เอาง่ายๆตอนเนี้ย
ของนี้ไม่เกี่ยวครับพี่
พี่รับผิดชอบ
ของไม่เกี่ยวครับพี่
อ่านั่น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 
ของก่อนพี่มันคือมัน
ไอ้คำว่ารับผิดชอบความเสียหายเนี่ย
พี่โตแล้วพี่โตกว่าผมพี่คุยด้วยเหตุผล
ผมคุยแล้วของไม่เกี่ยวครับพี่
อ้าว บาสบาสอ่าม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 า
ของพี่ไม่ได้เกี่ยวของพี่อิวไม่ได้เกี่ยวหรอกครับ
บาสไอไอ ไอคำว่ารับผิดชอบความเสียหายมันคือ
พี่ผมต้องขอของ
อ่ะพี่คุยกับผมเออ
ครับตรงนั้นผมแต่ของตรงนี้ไม่เกี่ยวครับพี่
คุยสองคน
แล้วอย่างนี้
พี่อิวผมไม่ได้อะไรหรอกพี่มานี่ดิโอ้ย ไอ้เหี้ยห้าแสนห้าตรงไหนมึงขึ้นมาดูดิ พี่เปิดสลิปให้ผมหน่อยแล้วเดี๋ยวเปิดคลิปเสียแม่งทะเลาะกับเมียแล้วแม่งมาลงที่งานผม แต่ผมเนี่ยมีความอดทน เพราะว่า เอฟ ซี ของพี่อิวใช่ไหมผมเนี่ยแม่งมีความอดทนผมนับหนึ่งถึงร้อยถึงร้อยก็แล้วแต่แม่งขาดแล้วแต่ทำไงได้เว้ยผมหากินอาชีพนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้ดูนะ ผมนี่จัดงานเสร็จตรงเนี้ยวันก่อนตีสี่ เจ็ดโมงแม่งโทรมา ให้ผมอะฟังด่าเมียมัน